ใช่มาฟูผู้พิชิตยุง มาฟูฉีดฟูที่ใดยุงแมลงชนิดไหนตายสิ้นที่นั่น มาฟูเป็นผลิตภัณฑ์ของไบเออร์แห่งเยอรมนี
ใหม่สุดจากเฟรเซอร์น้ำเขียวเฟรเซอร์รสเลิศล้ำนำหรรษาเพิ่งมาใหม่เขียวไฉไลชวนดื่มลืมอื่นสิ้นดื่มน้ำเขียวเฟรเซอร์ทุกวันนี้
จำผมได้ไหมผมมาจากเฟดเดอร์ไงล่ะครับผมยังคงล้ำหน้าคนอื่นอยู่ เหตุผลนั่นแหละครับเฟดเดอร์รับประกันนานถึงสองปีมีบริการตรวจซ่อมฟรีทุกเดือนสองปีเต็มและบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง คุณจ่ายเงินฟรีสามร้อยแปดสิบหกบาทต่อเดือนโดยไม่มีเงินดาวน์ เฟดเดอร์จึงล้ำหน้ากว่าใครเพราะเฟดเดอร์เข้าใจความต้องการของลูกค้าได้ดี เงินของท่านมีค่ามากกว่าที่เฟดเดอร์ สวัสดีครับคุณผมมาจากเฟดเดอร์ครับผมมีอะไรพิเศษจะบอกพวกคุณคุณ นี่คือเครื่องปรับอากาศเฟดเดอร์เฟดเดอร์เสนอราคาต่ำสุดในบรรดาเครื่องปรับอากาศอเมริกันรับประกันสองปีเต็มคุณจ่ายเงินเพียงเดือนละสามร้อยแปดสิบหกบาทโดยไม่มีเงินดาวน์มีบริการตรวจซ่อมฟรีตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงทุกเดือนตลอดสองปีเต็ม นี่แหละครับทำไมผมจึงล้ำหน้ากว่าใคร เงินของท่านมีค่ามากกว่าที่เฟดเดอร์ ผมมาจากเฟดเดอร์ครับคุณรู้ไหมครับทำไมเฟดเดอร์จึงล้ำหน้ากว่าใครดูนี่สิครับคุณจ่ายเงินเพียงเดือนละสามร้อยแปดสิบหกบาทก็เป็นเจ้าของเครื่องปรับอากาศเฟดเดอร์ได้แล้วเงินดาวน์ก็ไม่ต้องเสียบริการตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงสองปีเต็มเห็นไหมครับคุณจะเป็นเจ้าของเฟดเดอร์ได้ในราคาเงินสดที่ต่ำสุดเงินของคุณมีค่ามากกว่าที่เฟดเดอร์ โทรไปที่ห้าหนึ่งแปดหนึ่งโทรหนึ่งถึงสามศูนย์ก่อนที่จะสายเกินไป
อืมถ้าใช้รถโฟล์กตั้งแต่แรกป่านนี้ดิฉันก็รวยแล้ว ดิฉันคิดถูกเหลือเกินค่ะที่ซื้อโฟล์ก นักแสดงอย่างดิฉันงานหนักยังไงคุณก็ทราบพอเสร็จจากออกทีวีก็ต้องรีบไปถ่ายหนัง แถมยังธุระปะปังอะไรอีกร้อยแปด ออกหัวเมืองบ่อยๆ ถนนโนนแคนยังไงยังไงก็ต้องไป นึกแล้วก็สงสารรถ ถ้าไม่ใช่รถโฟล์กคงแย่ โฟล์กของดิฉันใช้มาหนึ่งปีวิ่งตั้งสี่หมื่นกิโลเสียค่าซ่อมไปเท่าไหร่ทราบไหมคะ เจ็ดร้อยบาท ไม่เคยเห็นรถอะไรประหยัดได้อย่างนี้น้ำมันก็ไม่เปลือง สำคัญที่สุดโฟล์กไม่เคยทำให้เสียงานเพราะมัวแต่แก้รถเลยผิดนัด ดินฟ้าอากาศยังไงโฟล์กไปได้แจ๋วค่ะ แล้วคุณล่ะคะทำไมไม่รีบเปลี่ยนมาใช้รถโฟล์กเต่าทองอย่างดิฉัน
เอารถที่คุณกำลังใช้อยู่มาแลกก็ได้ครับประชายนให้ความสะดวกทุกประการ
อ่า ไทยรัฐมายัง
ไทยรัฐมายัง ไทยรัฐมาแล้วค่ะ
เริ่มวันใหม่ เริ่มชีวิตใหม่ด้วยไทยรัฐหนังสือพิมพ์รายวันที่จำนวนจำหน่ายไม่มีใครทาบติด ทุกวันไทยรัฐนำข่าวด่วนบทความดีสารคดีมีประโยชน์สู่สายตาผู้อ่านนับล้านล้านทั่วประเทศไทยใครๆก็อ่านไทยรัฐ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 
เจ้าเงาะตีคลีชนะศัตรูผู้พาราสามนไว้ได้หลังจากนั้นใครๆเห็นรูปทองของโสภาแฝงในกายาอันดำมิดหมีอนิจจาท้าวสามนเรืองสีหาเห็นใหม่ ร้อนถึงพระอินทร์ขัดใจเคาะลงไปให้แว่นตาเอานี่แน่ไลก้าแว่นอย่างดีรู้จักใช้เสียบางสิจะได้เห็นถนัดถนีอย่างคนอื่นเขาพอท้าเธอสวมแว่นไลก้าสายตาก็แจ่มใสเห็นรูปทองอยู่ข้างในอ้างงามโสภาท้าวสามนแสนดีใจรีบตรงไปหน้าวังบูรพาซื้อแว่นตาไลก้าที่ห้างแว่นตาวอชิงตัน ห้างแว่นตาวอชิงตันมีช่างผู้ชำนาญตรวจวัดสายตาเจียระไนประกอบแว่นด้วยเครื่องมือทันสมัยจำหน่ายกรอบและแว่นไลก้าทั้งแว่นสายตาและแว่นกันแดดดีเยี่ยมของเยอรมัน ใช้แว่นดีซื้อแว่นไลก้าที่ห้างแว่นตาวอชิงตันหน้าวังบูรพาและสาขาถนนเพชรบุรีตอนประตูน้ำ ร้อนเหลือเหงื่อไหลขอแนะนำให้ใช้แป้งหอมฟลิกลีฮีททาแล้วเย็นสบายหายผื่นคัน แป้งหอมเด็กเซนลุกโรยตัวเด็กทุกวันหลังอาบน้ำป้องกันและรักษาผดผื่นคันแป้งหอมเด็กเซนลุกบริสุทธิ์สะอาดไม่ระคายเคืองต่อผิวเด็กคุณลูกสุขกายคุณแม่สบายใจ แป้งหอมฟลิกลีฮีทสำหรับผู้ใหญ่มีรูปงูเป็นเครื่องหมายแป้งหอมเด็กเซนลุกสำหรับเด็กมีรูปเด็กเป็นเครื่องหมายทั้งสองชนิดผลิตโดยบริษัทห้างทยางกฤษตรางูจำกัดราคายาวรีบหาซื้อที่วันนี้ถ้าใช้ไม่ได้ผลจริงยินดีคืนเงินให้ทันที
แคลเซียมวิตามินซีเซนดอสบำรุงร่างกาย แต่ละเม็ดของแคลเซียมวิตามินซีเซนดอสห่อไว้ต่างหากไม่เสียง่าย แคลเซียมวิตามินซีเซนดอสเป็นวิตามินชนิดเม็ดฟู ละลายน้ำรสอร่อย แคลเซียมวิตามินซีเซนดอสวันละเม็ดบำรุงร่างกายเพิ่มแคลเซียมและอำนาจต้านทานโรค แคลเซียมวิตามินซีเซนดอสผลิตโดยแซนดอสสวิตเซอร์แลนด์ บริษัทดีแทมจำกัดผู้แทนจำหน่าย
ขอบคุณค่ะ
เออแล้วเนยตราดาวของโปรดของพี่เลยจ๊ะ
อ้อขอโทษลืมไปค่ะว่าคุณพี่น่ะขาดเนยตราดาวไม่ได้เลย
อ่าวิเศษนักเนยตราดาวอร่อยและก็มีประโยชน์ด้วยพี่ถึงได้ชอบ อร่อยมีประโยชน์ราคาถูกเนยตราดาว
บรุกแลกยาระบายช็อกโกแลตรับประทานง่ายบรุกแลกใช้ได้ทุกเพศทุกวัยบรุกแลกยาระบายช็อกโกแลตผลิตภัณฑ์ของเวสต์มินสเตอร์แลบอราทอรีสประเทศอังกฤษ
ไปทุกแห่งหนใด ไปถึงที่ไหนไหนท่านอยู่ไม่ไกลจากเครื่องหมายตราดาว
ท่านจะขึ้นเหนือล่องใต้ฝา
ตะวันออกตะวันตกบริการคาลเท็กซ์ให้ความสะดวกมีเรียงรายอยู่ตามเส้นทางทั่วประเทศยานยนต์ทุกชนิดทุกประเภทไม่ว่าเก่าหรือใหม่เดินทางใกล้หรือไกลเชื่อถือและนิยมใช้ผลิตภัณฑ์คาลเท็กซ์เช่นเบนซินซุปเปอร์ไฮให้กำลังเป็นเยี่ยมและน้ำมันเครื่อง อาร์ พี เอ็ม ซุปพรีมสีทับทิมรักษาเครื่องยนต์เป็นยอดช่วยให้ปลอดภัยในการเดินทางเชิญแวะรับบริการเมื่อท่านเห็นเครื่องหมายตราดาว ตราดาวเห็นเด่นทั่วไทยเดินทางใกล้หรือไกลไปถึงไหนไหนใช้คาลเท็กซ์ซุปเปอร์ไฮ
ผู้ป่วยปรารถนาการปลอบประโลมและนมสดตราหมีของสวิสเพื่อฟื้นคืนสุขภาพ
ทุกคนชื่นชมที่ผมแนะนำให้ดื่มนมสดตราหมีเมื่อป่วยไข้
เพราะนมสดตราหมีช่วยให้อนามัยสมบูรณ์ทุกบ้านจึงดื่มแต่นมสดตราหมีนมสดตราหมีดื่มได้ดีทั้งครอบครัวและโปรดจำไว้ว่านมสดตราหมีไม่ใช่จะมีประโยชน์เฉพาะผู้เจ็บป่วยเท่านั้นยังมีค่าเลิศล้ำสำหรับทุกท่านด้วยอย่าลืมนมสดตราหมีดีที่สุด หนูหล่อแสนซนเอาไม้แหย่หมีหมีโมโหกระโชกใส่โฮโฮโฮหนูหล่อตกใจหงายท้องตึงร้องไห้จ้าบอกว่าก้นพังก้นพังพ่อต้องเอาบริบูรณ์บานทาให้แล้วสอนว่าทีหลังอย่าซนทีหลังอย่าซนพ่อหนูหล่อบอกหกล้มช้ำชอกใช้บริบูรณ์บามอุ้ยปวดบวมเคล็ดขัดยอกพ่อหนูหล่อบอกใช้บริบูรณ์บามหนูหล่อจำขึ้นใจช้ำชอกแมลงมีพิษกัดต่อยทาบริบูรณ์บามบ่อยๆปลอดภัยปลอดภัยแมลงมีพิษกัดต่อยผื่นคันปวดบวมขัดเคล็ดยอกเมื่อยเส้นตึงใช้ขี้ผึ้งบริบูรณ์บาม